ที่มันเป็นสนิมอ่ะ คือเขาไม่ได้พ่นหลังดุมล้อเนี่ยโอ้โห ท่อไอเสียจริงไม่ต้องพ่นก็ได้เนี่ยแต่พ่นมาหมดเลยนะครับเนี่ยพ่นท่อไอเสียหมดเลยทำให้มันมีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับรถคันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้ในพื้นที่น้ำทะเลหรือเปล่า ตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษนะครับ สามารถที่จะลดการจับของคราบฝุ่นโคลนได้เป็นอย่างดีแล้ว แค่ล้างอัฐิธรรมดาเนี่ยไม่ต้องเอาน้ำยาอะไรไปลงให้มันสิ้นเปลืองเลยนะครับ ก็สะอาดแล้วนะครับ เพราะเขามี self cleaning effect นั่นเองนะครับผม แล้วจุดเด่นของมันนะครับ ของน้ำยาเคลือบเรซินนี่นะครับ ก็มีระบบ self healing effect นะครับ เวลาเป็นรอยขนแมวอ่อนๆเนี่ยสามารถหายได้เองนะครับผม สวัสดีครับ ผมอาจารย์โน้ตบ้านคนรักรถเพชรบุรีนะครับผม วันนี้นะครับเรามีงานพ่นกันสนิม Sika สูตรน้ำนะครับ กับเจ้า Ford Mustang ห้าจุดศูนย์ นะครับผม เรามาดูกันว่าทำไมลูกค้าท่านนี้ถึงเลือกพ่นกันสนิมสูตรน้ำ Sika กับเรานะครับผมอ่ะตามไปดูกันเลย นี่ครับผม แค่ถอดล้อหรือกุซุ้มล้อออกนะครับ ก็เจองานหยาบแล้วครับผม โอ้โห รถปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ปี สองพันสิบเก้า แต่ดูสิ สนิมนะ ตรงดุมล้อเนี่ยไม่เป็นไรเรื่องปกติเราไม่เท่าไหร่ แต่ดูตรงนี้ครับ ตรงที่ไม่ปกติคือตรงนี้ ดูดิครับ นี่หลังหลังดุมล้อเนี่ย โอ้โห นี่นี่โดนน้ำยากัดสนิมไปแล้วนะ จริงๆแดงกว่านี้นะครับ คือแถวเนี่ยหลังล้อเนี่ย โอ้โห เต็มไปหมดเลยครับ รถคันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้ในพื้นที่น้ำทะเลหรือเปล่า แต่นี่คือกำลังจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะซื้อรถมาถูก หรือรู้ว่าซื้อรถแพงเนี่ย ถ้าตราบใดรถของคุณเนี่ยยังมีส่วนประกอบที่เป็นเหล็กนะครับ คุณก็ยังมีโอกาสที่จะเจอสนิมได้นะครับผม ตอนแรกๆเนี่ยสนิมมันก็ไม่เยอะหรอกครับ แต่เมื่อไหร่ไอ้สีที่เขาพ่นเคลือบมาเนี่ยมันเริ่มลอกหลุดนะครับ นั่นแหละมันก็จะเริ่มเกิดความชื้นแล้วก็กลายเป็นสนิมนั่นเองนะครับ อ่ะ ตามมาดูข้างหน้ากันบ้างเป็นยังไง มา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  นี่ ด้านหน้าครับเราลื้อกุซุ้มล้อออกนะครับ อ่ะ ตรงนี้ดูเลย โอ้โห กระบอกตรงโช้คเนี่ยครับ มาแล้วสนิมมาแล้วครับ ตามตัวหนังสือตามอะไรอย่างเงี้ย มาแล้ว ถ้าใช้ไว้นานกว่านี้นะครับ ทิ้งไว้นานกว่านี้นะ งานหยาบเลย ผมบอกเลย อ่า ตรงดุมล้อปกติ อันนี้ยังไม่โดนน้ำยากัดสนิม ตรงดุมล้อไม่น่ากลัว แต่ที่น่ากลัวคือตรงนั้น อ่า มา เดี๋ยวเราเอารถขึ้นดูแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเดิมเนี่ยเขาก็พ่นกันสนิมอยู่แล้วนะ เป็นสูตรโซเวนทั่วไป เดี๋ยวตามมาชมครับว่าเป็นยังไงไป และตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมใต้ท้องรถกันนะครับ ว่าเดิมเนี่ยที่ว่าเขาพ่นกันสนิมไว้แล้วเนี่ยเป็นยังไงตามมาดูกันเลย นี่เลย เริ่มจากเห็นไหมครับพวกนี้นะเขาพ่นมาแล้วนะครับ พวกนี้พ่นมาแล้วนะพ่นมาแล้ว แต่ไอ้ตรงที่ที่มันเป็นสนิมอ่ะ คือเขาไม่ได้พ่นเขาพ่นไม่ทั่วนั่นเองนะครับผมนี่มามาดูกันต่อนี่นี่นี่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ไม่ได้พ่นตายแล้วทำไมพ่นไม่ทั่วพ่นตรงนี้แต่ไม่พ่นตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้มีสนิมเกิดขึ้นตามตะเข็บเล็กๆน้อยๆแล้วนะอันนี้ยังไม่น่ากลัวนะครับเห็นไหมตรงนี้ดูนี่นี่ตรงนี้พ่นแต่ตรงนี้จริงๆมันไม่ต้องพ่นก็ได้มันเป็นอลูมิเนียมแต่ดูนี่ตรงนี้พ่นตรงนี้ไม่พ่นเห็นไหมครับพ่นไม่ทั่วนะคือน่าจะเป็นทักษะของการพ่นนะอาจจะแบบทำงานแบบแข่งกับเวลาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้เราตอบแทนไม่ได้นะอ่ะตามมาดูใต้ท้องรถกัน ท่อไอเสียจริงไม่ต้องพ่นก็ได้เนี่ยแต่พ่นมาหมดเลยนะครับเนี่ยพ่นท่อไอเสียหมดเลยทำให้มันมีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับนี่ตรงนี้จุดที่ควรพ่นแต่ไม่พ่นโอ้โห นี่เลยปีกนกครับล้อหน้านะครับ เนี่ยร่อนหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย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 ผุแล้วด้วยเนี่ยแอบผุหน่อยๆแล้วด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ไว้นานๆเนี่ยมีโอกาสขาดได้นะนี่ดูฝั่งนี้ก็เป็น โอ้อันนี้บังอยู่อีกนะเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันเนี่ย เนี่ยเนี่ยแต่ว่านี้ยังเป็นน้อยกว่าฝั่งนู้นเนี่ยเนี่ยเป็นหมดนะครับผม อ่า โอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างทำงานก่อนนะครับใช้น้ำยากัดสนิมเคลียร์สนิมเก่าออกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดทั้งหมดแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปพ่นกันสนิมซิก้ากันนะครับเป็นสูตรน้ำนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์พ่นเสร็จแล้วได้สีดำด้านสวยยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผม อ่าตอนนี้นะครับกับเจ้า Ford Mustang เราก็ทำการพ่นกันสนิมเก็บสนิมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าเราเพิ่งพ่นเสร็จหมาดๆเลยนะครับบางจุดก็ยังไม่แห้งดีนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวเราพาไปชมผลงานก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปเคลือบเรซินตัวท็อปต่อกันนะครับผมตามชมมาเลย อ่ามาอย่างแรกเลยนะครับก็บริเวณตรงที่เป็นสนิมก่อนเลยเนอะบริเวณที่เป็นสนิมเดิมเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่มันอยู่หลังซุ้มอ่าหลังล้อนะครับผมบริเวณหลังล้อนี้นะครับอ่ะมาดูกันบริเวณอย่างตรงนี้นะครับตอนแรกเป็นสนิมนะครับตอนนี้เราก็ทำการเคลียร์เก็บสนิมไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วพ่นแล้วนะตรงนี้ก็แห้งนะก็อ่ะไม่ติดมือนะครับสีไม่ติดมือนะครับสังเกตว่าสีเขาเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับผมซึ่งตรงนี้มีคุณสมบัติพิเศษนะครับสามารถที่จะลดการจับของคราบฝุ่นโคลนได้เป็นอย่างดีแล้วแค่ล้างอัดฉีดธรรมดาเนี่ยไม่ต้องเอาน้ำยาอะไรไปลงให้มันสิ้นเปลืองเลยนะครับก็สะอาดแล้วนะครับเพราะเขามี self cleaning effect นั่นเองนะครับผมอ่ะมาดูอย่างบริเวณตรงซุ้มล้อนะครับเราเนี่ยเอากุซุ้มล้อถอดออกมาแล้วเราก็ทำการพ่นกุซุ้มล้อให้หมดเลยนะครับผมเพื่อป้องกันสนิมนะครับแล้วก็ทำให้ ห้องโดยสารเนี่ยเงียบลงเล็กน้อยด้วยนะครับผมแต่ถ้าอยากจะเงียบแบบเงียบจัดๆก็ต้องไปพ่น damp เก็บเสียงก่อนนะครับผมอ่ะมาดูตรงใต้ท้องรถกันนะครับผม อย่างบริเวณตรงนี้ตอนแรกเห็นไหมครับที่เขาพ่นเนี่ยกระด่างกระดำไว้เราทำการพ่นใหม่ทั้งหมดนะครับก็จะสวยงามนะครับมีบริเวณท่อนะครับท่อเราจะไม่พ่นทับนะครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าเราพ่นทับไปแล้วก็จะมีกลิ่นเหม็นไหม้นะครับเวลาใช้ไปเพราะท่อนั้นมีความร้อนสูงนั่นเองนะครับผมอ่ะ มาดูใต้ท้องบริเวณตรงนี้ครับท้องรถนะครับตรงนี้ท้องรถก็พ่นแล้วนะครับแต่ว่าบางจุดก็ยังไม่แห้งดีนะครับก็ยังแบบเป็นยังเปียกๆอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเพิ่งพ่นเสร็จแล้ววันนี้แดดไม่ค่อยมีด้วยนะครับก็จะแห้งช้ากว่าปกติเล็กน้อยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผลงานของช่างที่พ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ก็เดี๋ยวเราปล่อยให้มันแห้งเซ็ตตัวสักระยะหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการประกอบใส่ล้อใส่กรุซุ้มล้อแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดเพื่อไปเคลือบเรซินต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวตามไปดูโปรแกรมเคลือบเรซินกันนะครับว่าช่างทำงานอย่างไรนะครับผมตามดูเลย แล้วตอนนี้นะครับผมเจ้า Ford Mustang ห้าจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ก็ทำการเคลือบเรซินตัวท็อปพร้อมกับพ่นกันสนิม Sika เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาชมผลงานกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผมอย่างแรกนะครับลักษณะของผิวส้มที่เป็นคลื่นๆนะครับที่มาจากโรงงานนั้นก็ดูเรียบตึงขึ้นนะครับผมดูคมขึ้นสวยขึ้นเมื่อเวลารถมันวิ่งอยู่บนท้องถนนนะครับเงาสะท้อนเนี่ยจะเหมือนน้ำทะเลที่พลิ้วไหวเลยนะครับสำหรับเจ้าการเคลือบแบบปรับผิวส้มก่อนนะครับแล้วจุดเด่นของมันนะครับ ของน้ำยาเคลือบเรซินนี่นะครับก็มีระบบ self healing effect นะครับเวลาเป็นรอยขนแมวอ่อนเนี่ยสามารถหายได้เองนะครับผมเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับบริเวณฝากระโปรงนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผม เป็นไงบ้างครับจุดเด่นของ self healing ของเรานะครับคือสามารถลบรอยขนแมวเองได้เมื่อโดนความร้อนทุกชนิดนะครับจากวิดีโอนั้นเนี่ยเราจะใช้ไดร์ร้อนเป่านะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนั่นน่ะโดนความร้อนจากห้องเครื่องหรือจากแสงแดดจัดนะครับก็สามารถจางหายได้เองนะครับแต่ต้องย้ำก่อนนะครับว่าเป็นรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่รอยขนแมวที่หนาๆแน่นๆแต่อย่างใดนะครับถ้ามันเป็นรอยขนแมวที่หนาๆแน่นๆมันไม่หายเองนะครับก็สามารถเข้ามาใช้บริการ service maintenance ชั้นเคลือบได้นะครับเราก็จะทำการขัดเก็บริ้วรอยแล้วก็เติมน้ำยาบำรุงรักษาให้นะครับผม เจ้าโปรแกรมเคลือบเรซินปรับผิวส้มตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเคลือบภายในห้องโดยสารแบบพรีเมียมนะครับพวกวัสดุที่เป็นหนังคอนโซลนะครับจะโดนเคลือบไว้ทั้งหมดนะครับจุดเด่นของงานเคลือบภายในพรีเมียมนะครับจะช่วยทำให้พวกคราบสิ่งสกปรกเช่นคราบกางเกงยีนแล้วก็พวกคราบครีมกันแดด บี บี นะครับทำความสะอาดง่ายเช็ดออกง่ายและลดการจับตัวของคราบเหล่านี้นะครับผม เป็นไงบ้างครับผมเคลือบเรซินของเรานั้นคุ้มสุดๆเลยนะครับผมและตอนนี้นะครับทางเรานะครับก็มีโปรโมชั่นนะครับส่วนลดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเคลือบโปรแกรม Top สุดของทางเราด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับเคลือบเรซินแบบนี้นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเนื่องจากราคารถแต่ละรุ่นนั้นไม่เท่ากันนะครับเริ่มต้นที่รถไซส์เล็กสุดเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับมีส่วนลดให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือเปลี่ยนได้นะครับจากส่วนลดไม่เอาแต่ขอเป็นพ่นกันสนิม Sika แบบคันนี้นะครับมูลค่า เจ็ดพันเก้าร้อย บาทฟรีนะครับแต่ถ้าเป็นรถกระบะนะครับหรือรถ เอส ยู วี พี พี วี ราคาพ่นกันสนิมจะอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทรับฟรีไปเลยนะครับสำหรับเคลือบเรซินนะครับให้เลือกว่าจะเอาส่วนลดหรือว่าเอาพ่นกันสนิมนะครับใครสนใจนะครับผลงานแบบนี้นะครับก็ติดต่อมาได้ที่บ้านคนรักรถเพชรบุรีนะครับตามเบอร์โทรและไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมยังไงฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมลาไปก่อนนะครับกับบ้านคนรักรถเพชรบุรีครับไปแล้วครับสวัสดีครับ